สวัสดีครับเพื่อนๆครับ อยู่กับผมในช่องมุมมองเพื่อนบ้านนะครับ ก็นะครับผมมีชาวลาวหลายคนหลายท่านนะครับทำไมพวกเขาถึงเข้าใจความหวังดีของไทยแบบผิดๆนะครับ อันนี้ผมไม่ทราบเหมือนกันนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วคนไทยหลายคนค่อนข้างที่จะ support นะหรือแม้แต่ในระดับรัฐบาลเองก็แล้วแต่นะครับ เราค่อนข้างที่จะ support แล้วก็ take care ชาวสปปลาว อะไรที่ทำให้คนลาวคิดว่าพวกเราเนี่ยนะครับต้องการที่จะข่มเขายกตนข่มคนอื่น ใส่ร้ายป้ายสีนะครับ หรือว่าขัดขวางการท่องเที่ยว ซึ่งจริงๆไม่ใช่เลยนะครับ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันทำไมคนลาวเขาถึงคิดแบบนี้ ทั้งๆที่นักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้าไปเที่ยวลาวเนี่ยอันดับหนึ่งเนี่ยแทบจะทุกๆปีเลย ก็คือเป็นนักท่องเที่ยวไทยนะครับ คือคนลาวคนนี้เขาเขียนว่านะครับ คือต้องขออนุญาตนะเขาเขียนว่าไทยไทยเมื่อไหร่ก็แล้วแต่นะครับ ชอบยกตนข่มคนอื่น ใส่ร้ายป้ายสีขัดขวางการท่องเที่ยวของประเทศอื่น โดยเฉพาะลาว กัมพูชา พม่า แนวคิดที่ตนเป็นใหญ่ได้กลายเป็นสันดานที่ขุดยากแล้วอ่าอันนั้นก็มีความคิดเห็นของคนลาวนะครับ ก็ต้องบอกว่าไม่ใช่คนลาวคนเดียวที่คิดแบบนี้ คนลาวที่มีอคติกับคนไทยก็ออกมาพูดหลายคนหลายครั้งนะครับผม ก็นะครับเราไม่ว่ากันแต่ว่าในฐานะที่เราเป็นคนไทย ผมจะบอกว่าเท่าที่ผมรู้จักคนไทย ผมถามคนไทยหลายคนนะครับที่เดินทางไปเที่ยวลาว ผมถามว่าทำไมถึงอยากไปเที่ยวลาว เขาบอกว่าลาวเนี่ยเป็นประเทศแรกเลยนะที่เขาอยากไปเที่ยวต่างประเทศเป็นครั้งแรก ผมเองก็เหมือนกัน ซึ่งลาวผมไปหลายครั้งแล้วนะครับ ก็ต้องบอกว่าลาวเป็นประเทศแรกนะที่ผมเดินทางไปเที่ยวต่างประเทศพาสปอร์ตผมเป็นตาประทับของประเทศลาวนะครับ ที่เดินทางไปเที่ยวชาติแรกเลยนะครับ แล้วก็ผมว่าคนลาวเนี่ยนะฮะคนไทยเขามีสิทธิ์พูดนะครับ ผมก็ต้องบอกก่อนว่าคนไทยเขามีสิทธิ์พูด เพราะว่าลาวยังพึ่งพาประเทศไทยอยู่ พึ่งพาในแทบจะทุกๆด้าน ถ้าคนลาวยอมรับตรงจุดนี้ไม่ได้นะครับผมคุณก็ต้องเลิกพึ่งพาไทย เช่น ญาติพี่น้องคุณเจ็บไข้ได้ป่วย คุณรู้ไหมครับว่าแถวจังหวัดที่ติดกับสปปลาว โรงพยาบาลแทบจะทุกที่นะครับผมติดลบหมดเลย ปีหนึ่งกี่สิบล้าน เราเอาเงินตรงส่วนนี้ไป support คนต่างประเทศ โดยเฉพาะคนสปปลาว มาคลอดลูก เจ็บไข้ได้ป่วย พาปู่พาพ่อพาแม่พาย่ามารักษาไม่ได้ได้เงินนะครับผม ผมจะบอกว่ารายการที่รักษาให้ฟรีเนี่ยมากกว่ารายการที่ได้เงินนะครับ ต้องบอกว่าส่วนคนลาวที่เขามีเงินจริงๆเขาไปโรงพยาบาลเอกชนครับผม เขาไม่มาโรงพยาบาลรัฐ แต่นะครับผมคนลาวที่มาโรงพยาบาลเอกชนนะมาบอกมาในไทยกูเสียเงินกูไม่ได้มารักษาฟรีใช่แต่ มันกี่เปอร์เซ็นต์ล่ะครับผมสมมุติคนลาวหนึ่งร้อยคนข้ามมารักษาฝั่งไทยไปโรงพยาบาลรัฐกี่คนครับ ไปโรงพยาบาลเอกชนกี่คน อะไรที่คุณบอกว่าคนไทยพยายามยกตนข่มคนอื่น คือคุณต้องแยกให้ออกคำว่ายกตนข่มคนอื่นกับคำว่าความเป็นจริงนะฮะ อะไรที่คุณบอกว่าเราเนี่ยอยากยกตนข่มคุณ คุณประเทศลาวนะครับมาขายแรงงานอยู่ฝั่งไทยนะครับผมคุณมาทำงานอยู่ฝั่งไทยนะครับบางคนก็ข้ามมาแบบผิดกฎหมายก็ข้ามมาแบบ มาแย่งอาชีพคนไทยค้าขายเราเห็นเยอะแยะมากมายครับผมมาเข็นรถเข็นขายของนู่นนี่นั่นตำรวจจับไม่ได้พวกคุณก็รวยนะครับแล้วพอรวยตัวเองมีตังปากดีนะครับผมก็กลับไปบ้านตัวเองคิดว่าเออตัวเองเป็นพ่อค้ารวยผมเห็นแม่ค้าลาวบางคนนะครับใส่ทองเส้นใหญ่ๆเลยผมจะบอกได้เออมาค้าขายอยู่ประเทศไทยจนรวยนะครับผมคนไทยซื้อของอุดหนุนพวกคุณต่อให้คุณจะรวยขนาดไหนก็แล้วแต่ คุณก็ยังอาศัยประเทศไทยอยู่ดีนะครับไม่ใช่คุณเป็นคนรวยแล้วจะมาปากดีปากเก่งนะครับเพราะคุณรวยในประเทศไทยคุณไม่สามารถรวยในประเทศตัวเองได้นะฮะคุณข้ามมารวยฝั่งเราคุณมาทำธุรกิจฝั่งเราเสียภาษีให้เราหรือเปล่าไม่รู้นะครับผมเห็นแม่ค้าออนไลน์ใน TikTok เนี่ยเป็นคนลาวนะครับทำตัวเหมือนตัวเองเก่งนะครับถ้ามึงเก่งมึงกลับไปถ่ายขายที่ลาวสิเอาสินะฮะถ้ามึงเก่งมึงกลับไปขายที่ลาวเก็บไปอยู่เอ่อกลับไปทำธุรกิจอยู่ที่ลาวแล้วให้รวยๆเหมือนมาอยู่ฝั่งไทยเห็นไหมครับเอ่อคุณ ผู้ชายคนหนึ่งที่แกเป็นทำ TikTok ค่อนข้างมีชื่อเสียง แกยังทำคอนเทนต์ที่ดีๆแกยัง สนับสนุน support คนไทยที่ลำบากเห็นไหมครับคนไทยก็ยกย่องเชิดชู ทุกคนทุกประเทศมีทั้งคนรวยทั้งคนจนครับผมคนไทยลำบากก็เยอะนะครับคนไทย จนๆก็เยอะนะครับผมผมก็ไม่เข้าใจทัศนคติคนแบบนี้คนอเมริกาจนกว่าคนไทยอีกก็มีนะครับทุกประเทศไม่ใช่ว่าคุณเป็นประเทศพัฒนาแล้วนะครับผมประเทศคนทุกคนจะต้องรวยไม่ใช่ครับผมเพราะคนแต่ละคนมันความคิดทัศนคติไม่เหมือนกันนะฮะบางคนรวยก็รวยจริงๆเลยบางคนจนก็จนไม่ทำอะไรเลยบางคนเขาอาจจะ มีปัญหาทางด้านครอบครัวโน่นนี่นั่นนะฮะธุรกิจล้มเหลวเฟลอาจจะเป็นคนเคยรวยมาก่อนก็กลายเป็นคนลำบากก็มีนะฮะผมก็อยากบอกคนลาวว่าเราไม่สามารถไปยกตนข่มใครได้นอกจากพวกคุณจะทำร้ายตัวเอง ลาวนะครับ อยากเป็นประเทศที่พัฒนาแล้ว เริ่มต้นจากตัวคุณเองครับผม ยอมรับความจริงแล้วเดินหน้า อะไรไม่ดีที่คนอื่นเขาไปติเตียน เอามาแก้ไข แล้วประเทศชาติของพวกคุณจะพัฒนา ไม่ใช่มาตอบกลับกันไป ด่ากันไป ด่ากันมา แค่นี้ก็ไม่เจริญแล้วครับผม ผมพูดตรงๆเลย อันดับแรกเลยนะครับ คุณเจริญไม่เจริญนะครับ เริ่มต้นจากตัวคุณเอง ตั้งใจทำมาหากินครับ ไม่ว่าคุณจะทำงานอยู่ประเทศไหน อยู่ไทย อยู่ลาวนะครับ มันรวยได้หมด แต่ว่าเราต้องปรับทัศนคติตัวเองให้ดีนะครับ อย่างผมอะนะครับ ผมพูดตรงๆเลยนะว่าผมมีธุรกิจเยอะแยะมากมาย ผมทำฟาร์มไก่นะครับ ผมมีธุรกิจส่วนตัวเยอะแยะหลายที่ ผมขอไม่พูดแล้วกันนะครับ แต่นะครับผม ผมก็ไม่เคยบอกว่าตัวเองเนี่ยมีเงินหรือว่ารวยเลยนะครับ ก็คือผมไม่เคยยกตนข่มใคร คือคำว่ารวยมันไม่ไม่มีทางสิ้นสุดครับ มีคนรวยกับเรา มีคนรวยกับเรา มีคนรวยกับเราเยอะแยะมากมาย สำคัญที่สุดเรามีแล้วเรารู้จักแบ่งปัน รู้จักปรับปรุง รู้จักพัฒนาตนเองให้ทัดเทียมกับผู้อื่นนะครับ ไม่ใช่คิดว่าเออ เห็นเขาแบบเอาเข้าไปตติ เข้าไปเตียน เข้าไปวิจารณ์ แล้วคุณจะบอกว่าเขาเนี่ยอยากข่มคนอื่น ไม่ใช่หรอกครับผม ลาวเองก็หนีไม่พ้นไทยจริงๆนะครับทุกสิ่งทุกอย่างปัจจุบันนี้รัฐบาลไทย support รัฐบาลลาวทุกอย่าง รัฐบาลไทย support อุดหนุนสนับสนุนรัฐบาลลาวทุกอย่างนะครับ แต่ว่าระดับประชาชนไม่รู้เรื่องอะไรหรอกครับผม ระดับประชาชนไม่รู้เรื่องอะไรหรอกครับ แต่ถ้าเป็นระดับรัฐบาลนะครับ ระดับรัฐบาลเขารู้ครับผมว่ารัฐบาลไทยช่วยเหลือลาวยังไงบ้างนะครับ มากู้เงินกับเราไปเท่าไหร่ สะพานเชื่อมมิตรภาพไทยลาวเนี่ยผมบอกได้เลยทุกอันไทยทำทั้งนั้นนะครับที่บอกว่าไทยกู้ที่บอกว่าลาวกู้กู้ในนามจริงๆเงินทั้งหมดเป็นเงินของประเทศไทยทำนะครับคนลาวน่ะยังไม่รู้เรื่องเลยคิดว่าตัวเองนะโอ้เป็นคนทำโน่นนี่นั่นใช่ใช่ครับผมนะฮะถ้าเกิดมันเปิดมาแล้ว สิบยี่สิบ ปีใช่ครับแต่ไอ้ที่ทำใหม่ๆคนไทยทำทั้งนั้น ไอ้ที่เปิดมานานแล้วก็คนไทยทำแหละแต่เงินไทยออกก่อนนะฮะเงินไทยออกก่อนนะครับมันไม่มีความภาคภูมิใจเลยนะครับแต่คุณต้องยอมรับความจริงให้ได้เนี่ยเดี๋ยวพอผมบอกว่าเงิน สะพาน มิตรภาพไทยลาวทุกที่ไทยไทยเป็นคนทำบอกพวกคุณก็ไม่เชื่ออีกนะฮะ เดี๋ยวพวกคุณก็ไม่เชื่อแม้แต่สนามบิน อะไรนะสถานีรถไฟไทยก็เป็นคนทำให้ นะฮะแต่ออกค่าใช้จ่ายให้ทั้งหมดแต่ให้ให้ลาวใช้คืนที่หลังอย่างเงี้ยนะฮะอันนี้ก็อยากฝากไปถึงคนลาวเนาะที่มีอคติกับคนไทยคนไทยเขาไปวิจารณ์วิพากษ์วิจารณ์อยู่ที่ว่าคุณจะยอมรับได้ไหม คำว่า ข่มกับคำว่าวิจารณ์แยกกันให้ออกนะฮะคือ ถ้าข่มเนี่ยเขาต้องดูถูกด้อยค่าคุณเขาต้องด่าคุณไม่ถ้าคำว่าวิจารณ์ก็คือว่า เขาหยิบเรื่องนั้นเรื่องนี้มาพูด นะฮะ ปัจจุบันนี้นักข่าวแทบทุกช่องนะครับผมวิจารณ์ลาว วิกฤตเศรษฐกิจล้มละลายนู่นนี่นั่นเขาก็พูดกันไปหมดแล้วครับผม อยู่ที่ว่าพวกคุณจะรับได้ไหมนะครับ มันไม่ใช่มาแค่ระดับประชาชน นักข่าวนักเศรษฐศาสตร์ นักอะไรต่างๆ ที่เขามีความรู้มากมาย เขาออกมาติเตียน เขาออกมาอะไรก็ควรจะเอาไปฟัง เอาไป พัฒนาตนเอง โอเค ขอบคุณเพื่อนที่รับฟังนะครับผมสำหรับวันนี้ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ